ใช่เลยครับ เรื่องเอกสารโรงพยาบาลนะครับผม อันเนี้ยมันแล้วแต่ที่จริงๆว่าบางที่เขาก็เก็บตังค์บางที่เขาก็ฟรีบางที่ก็มีปัญหา อาจจะเป็นภายในเขานะติด ไม่ประทับตาให้หรืออะไรเนี่ยครับทีเนี้ยเวลาเราคุยกับเจ้าหน้าที่ของเขาอ่ะคุยมันก็เป็นกับการบริการของเจ้าหน้าที่ด้วยนะเวลาเราโทรติดต่อไปเนี่ยบางทีบางคนเนี่ย ความไม่รู้ความไม่เข้าใจของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะตอบปัดตามหน้าที่ตัวเองนะครับ ผมทำงานบริการลูกค้าเนี่ยทำเคลมสินไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพวก process พวกนี้เวลาเขาจะบริการเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะทำตามสิ่งที่เขาบีฟแล้วก็กำหนดไว้นะครับถ้ามันไม่ใช่งานใน task ของเขาหรือว่าเป็นงานที่แบบ ที่เขาจะต้องทำเป็นบ่อยๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบ อ้างว่าไม่ได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะหลักๆแล้วเนี่ยคือเขาสามารถทำได้อยู่ที่เรา ผมยกตัวอย่างเช่นเวลาผมเคลมประกันนะเคลมประกันถ้าเราจะไปประทับตาเอกสารนะแล้วเขาไม่ประทับให้เนี่ยลองคุยอีกนะครับเราอย่าเพิ่งเชื่อแค่เจ้าหน้าที่แค่บางคนที่เราไปคุยกับเขาแล้วเขาปฏิเสธเรานะโอเคปะนะครับเราลองคุยกับคนอื่นที่ขอคุยว่าเนี่ยเราต้องการใช้จริงๆเราจำเป็นต้องใช้หรือยังไงก็ตามนะครับผม ยกตัวอย่างการเคลมประกัน ลูกค้าสักเคสหนึ่งแล้วกันแต่มันมีหลายเคสมากที่เจอแบบนี้นะครับคือซึ่งเอกสารผมไม่พร้อมลูกค้าผมเอายกตัวอย่างที่ผมพูดหลายๆรอบนะประกันเดินทางที่ลูกค้าผมไปป่วยระหว่างเดินทางบนเครื่องนะครับแล้ว ในสัญญากรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยไม่ได้ มีการระบุว่าจะต้อง นอนโรงพยาบาลต่างประเทศเพียงอย่างเดียวนะครับคือคนเรามันจำเป็นอะคนเรามันป่วยบนเครื่องการเดินทางกำลังกลับทีนี้เงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ยคุ้มครองว่า ถ้าเรากลับมาแล้วยังเดินทางไม่ถึง บ้านหรือว่ายังไม่หมดอายุความคุ้มครองเนี่ยกลับมาแล้วปุ๊บลงเครื่องลงสนามบินแล้วเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย นะมันไม่ระบุชัดเจนนะครับว่าเคลมได้หรือเคลมไม่ได้นะแต่มันอยู่ที่ว่าตัวแทนคนนั้นเนี่ยจะวิ่งเต้นว่ายังไงนะครับ ผมตามเรื่องนี้ให้ลูกค้าผมประมาณ6เดือนนะครับประมาณ6เดือนลูกค้านอนโรงพยาบาล 5-6 วันนะครับใช้ประกันสุขภาพส่วนตัวของตัวเองจ่ายไปนะครับประกันสุขภาพของบริษัทประกันชีวิตแต่ว่าส่วนในเรื่องของประกันการเดินทางเนี่ยผมก็ยื่นเคลมให้ลูกค้าผมถูกปฏิเสธว่าเนื่องจากเอกสารเนี่ยไม่มีมาจากต่างประเทศไม่มีเอกสารมาจากโรงพยาบาลต่างประเทศเขาปฏิเสธก่อนเจ้าหน้าที่ปฏิเสธก่อนปฏิเสธก่อนผมก็เลย อ่านเงื่อนไขกรมธรรม์ที่เขียนไว้นะครับซึ่งไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะต้องเป็นต่างประเทศ เพียงอย่างเดียวนะครับมันมีเงื่อนไขความคุ้มครองอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับเงื่อนไขที่ยังเดินทางไม่ถึงบ้านแล้วก็ยัง แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับทีเนี้ยตรงเนี้ยนะครับผมก็เอาหลักฐานของทางโรงพยาบาลที่นอนรักษาที่ไทยนี่แหละไปเคลมเขาก็ปฏิเสธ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 สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ให้คปภ.ช่วย พอคปภ.มาช่วยนะมาพอคปภ.เห็นแล้วก็เขียนเล่าเรื่องราวให้คปภ.รับทราบที่คุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะติดต่อบริษัทให้ชี้แจงมาได้สุดท้ายเขาจ่ายนะครับลูกค้าผมได้เงินประกัน 50,000 บาทนะครับ 50,000 กว่าบาทค่ารักษาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เคสนี้ก็เหมือนกันเวลาเราติดต่อประสานงานกับ หน่วยงานหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยหน่วยงานพวกเนี้ยเขาทำได้อยู่แล้วเขารับผิดชอบได้แล้วถ้าเราเป็นคนไข้ของเขาแล้วมีประวัติอยู่กับเขาเนี่ย ขอประวัติย้อนกลับไป5 ปี 10 ปียังทำได้เลยนะครับยังทำได้เลยนะครับอันเนี้ยแค่นี้เองนะครับถ้าเขาจะประทับตาให้หรือไม่ประทับตาเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเพียงผมมองว่ามันเป็นเพียง การปัดเศษของเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับแต่หลักๆเขาทำได้ผมเชื่อว่าเขาทำได้ลองพยายามดูนะครับลองติดต่อดูก่อนนะครับให้สอบถามเขาว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้างแล้วก็ติดต่อก่อนที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลว่าถ้าขอให้คนอื่นต้องใช้อะไรถ้าขอให้ตัวเองต้องทำยังไงนะครับต้องวางแผนครับจะได้ไม่เสียเที่ยวครับสวัสดีครับ